เรียกว่ายังคงลุ้นแล้วก็ติดตามกันทั้งประเทศนะครับสำหรับการเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคมนี่เข้าสู่เดือนใหม่แล้วนะครับการค้นหาแม้จะพบร่างการเสียชีวิตของน้องชมพู่ไปแล้วแต่ว่า สาเหตุของการเสียชีวิตและใครคือฆาตกรนั้นเนี่ยเป็นงานช้างเลยนะครับของ พนักงานสอบสวนหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราส่งทีมข่าวของเราเนี่ยนะครับไปพูดคุยกับทนายที่เคยทำคดีในลักษณะของการฆาตกรรมหรือว่าติดตามคดีในลักษณะนี้เนี่ย หลายท่านครับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการ ค้นหาหลักฐานเป็นเรื่องยากมากๆเพราะสาเหตุสำคัญนั้นมันเกิดขึ้นที่บนภูเขา หรือว่าในป่านะครับทำให้โอกาสที่จะ มีพยาน หรือว่าการค้นหา DNA หรือว่าลายนิ้วมือแฝงต่างๆก็ดีเนี่ยนะครับล้วนเป็นไปด้วยความยากลำบากทั้งสิ้น ตอนนี้ไฮไลท์สำคัญที่ทางตำรวจนะครับพยายามจะค้นหากันอยู่นั่นก็คือ เสื้อกล้ามของน้องชมพู่ที่หายไป นั่นหมายความว่าฆาตกรอาจจะมีการถอดเสื้อของน้องชมพู่ซึ่งอาจจะมีหลักฐานสำคัญเนี่ยนะครับไปทิ้งไว้หรือเอาไปด้วยก็ไม่ทราบได้ละตอนนี้ยังไม่พบนะครับแต่การปูพรมในการค้นหาพื้นที่ใกล้เคียงกับที่พบศพนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งความพยายามสำคัญของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับโดยสัปดาห์ที่ผ่านมามีบรรดาผู้สื่อข่าว ลงไปติดตามเหตุการณ์แล้วก็ไปพบ วัตถุบางอย่างที่ตกหล่นในพื้นที่ แน่นอนครับทุกอย่างก็จะต้องหยิบมา ตรวจสอบแล้วก็ค้นหาความเป็นไปได้ว่ามีความเชื่อมโยงกับคนร้ายและการเสียชีวิตของน้องชมพู่หรือไม่นะครับ ย้อนหลังกลับไปเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่แหละครับชุดสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารแล้วก็ชุดสืบที่ลงมา รวมพลังกันเนี่ยก็คือตำรวจภูธรภาค 9 นะครับ และก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัครที่ดงหลวง ได้ลงพื้นที่ค้นหาพยานหลักฐานของคนร้ายอย่างต่อเนื่อง นำโดยพันตำรวจเอกชัดชัย วงสุนะ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารพร้อมชุดสายตรวจอุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่พยายามเดินเลาะขึ้นไปยังพื้นที่บริเวณตีนภูเขา ยังจุดที่พบร่างของน้องชมพู่ที่เสียชีวิต ระยะทางไกลพอสมควรนะครับเดินในป่าเนี่ย 3-4 กิโลเมตรรวมทั้งตรวจหาสิ่งของพยานวัตถุละเอียดแทบจะทุกตารางเมตร ในการตรวจสอบทุกครั้งก็จะมีรัศมีการค้นหาที่ขยายหรือว่ากว้างออกไปเรื่อยๆ นอกจากนั้นยังมีเจ้าหน้าที่นะครับใช้วิธีการจุดธูปทำพิธีบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ในพื้นที่ภูเหล็กไฟตามความเชื่อของคนพื้นบ้าน ซึ่งครั้งนี้นะครับยังมีชาวบ้านและก็ญาติของน้องชมพู่ติดตามขึ้นไปอีกด้วย ขณะเดินทางค้นหาตามจุดพิกัดเป้าหมายก็ไปพบเจอไฮไลท์เหมือนกันนะครับพบเจอพวงกุญแจ3ดอก ห้อยอยู่ภายในพวงเดียวกัน โดยจากการตรวจสอบเบื้องต้นคาดนะครับว่าน่าจะเป็นกุญแจของรถจักรยานยนต์ Honda Wave ซึ่งเป็นรถยอดนิยมที่มีคนใช้มากในทุกพื้นที่นะครับ เจ้าหน้าที่ที่ติดตามหาหลักฐานพวงกุญแจดังกล่าวเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ อย่างไรก็ดีมันตกอยู่ไม่ไกลจากจุดที่พบศพน้องชมพู่ซึ่งมีระยะห่างประมาณ200เมตร เพราะฉะนั้นก็จะต้องเอาไปตรวจพิสูจน์กันต่อไปนะครับว่าพวงกุญแจที่ว่านั้นคือไม่เกี่ยวข้องเลยตกมาก่อน จากคนที่ขึ้นเขาไปหาของป่าหรืออาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนร้าย สำหรับเสื้อกล้ามที่น้องชมพู่ใส่ในวันเกิดเหตุนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังคงระดมกำลังกันเนี่ยนะครับค้นหากว่า 20 วัน แทบจะทุกจุดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแต่ณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่พบเจอเสื้อของน้องชมพู่แต่ประการใดนะครับ ถ้าเราพิจารณาจาก การทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เกิดขึ้นณขณะนี้ ถ้าในทางสื่อที่มีการเปิดเผยข้อมูลกันออกมาเนี่ยนะครับคดีก็แทบจะไม่มีความคืบหน้าหรือว่าไม่พบหลักฐานที่สำคัญเพิ่มเติมเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายฝ่ายก็ภาวนานะครับว่าตำรวจเองก็ ทราบดีว่าคนร้ายอาจจะเฝ้าดูอยู่ว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยไปพบไปเจออะไรบ้าง ก็หวังใจว่าตำรวจนั้นอาจจะบอกข้อมูลกับเราไม่หมดเพื่อใช้เป็นแนวทางในการทำคดีและนำไปสู่การจับกุมคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะครับ